นางฟ้าเดินดิน แฟนๆเผยโมเมนต์สุดประทับใจ อั้มพัชราภาแอบทำบุญใหญ่แบบเงียบๆสมฉายานางฟ้าเดินดินครับแฟนคลับเผยโมเมนต์สุดประทับใจหลังยูทูบเบอร์บังเอิญเจอกุฏิวัดที่ซุปตาอั้มพัชราภาไชยเชื้อนั้นแอบไปทำบุญใหญ่แบบเงียบๆเรียกว่าเป็นนางเอกทั้งในจอและนอกจอเลยจริงๆสำหรับซุปตาเบอร์หนึ่งของเมืองไทยครับอย่างสาวอั้มพัชราภาไชยเชื้อ ที่เจ้าตัวนั้นครับมักจะช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนอยู่ตลอดเวลา รวมถึงเปิดอินสตาแกรมในชื่ออั้มบกบก Lover เพื่อเป็นพื้นที่ประกาศตามหาน้องหมาที่พลัดหลง ล่าสุดในอินสตาแกรมของแฟนคลับของอั้มนะครับโพสต์ภาพกุฏิวัดแห่งหนึ่งที่มีป้ายชื่อพัชราภาไชยเชื้อ พร้อมกับข้อความว่า ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งบังเอิญเจอกุฏิวัดสร้างโดยอั้มพัชราภา ถวายวัดให้พระคุณเจ้าได้พักจำพรรษาและทำกิจของสงฆ์ณวัดท่าสะอ้านบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันครับพร้อมบอกว่าอนุโมทนาบุญสาธุเป็นจำนวนมาก เรียกว่าสวยทั้งกายสวยทั้งใจแถมจิตใจยังงดงามอีกด้วยสมแล้วครับสมฉายานางฟ้าเดินดินเลยทีเดียว เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ